ก็แวะมา ครับนี่ก็เป็นพระธาตุที่ 6 ครับพระธาตุโพนสวรรค์ครับแวะมาเยี่ยมพระธาตุโพนสวรรค์ ตรงนี้ครับ บริเวณพระธาตุโพนสวรรค์ครับมีความสวยงามช่วงนี้ก็ฝนตก ตอนมาก็ฝนตกรินครับพอมาแวะมาถึงพระธาตุก็ ฝนก็หยุดตกครับฟ้าเปิดครับเป็นความโชคดีของเราครับตอนนี้ก็ทางขึ้นบันไดครับ มีรูปนกหัสดีลิงครับนี่ครับมี2รูปอยู่ด้านหน้าครับเป็น นกในประวัติศาสตร์ เป็นหัวเป็นช้างหางเป็นนกยูงครับ มี2สีสีชมพูกับสีฟ้าครับ เป็นนกในประวัติศาสตร์ ก็ นานมากแล้วไม่ค่อยได้เห็นได้เจอครับเรียกว่านกป่าหิมพานต์ครับนี่ครับสวยงามครับ น้อยครับนกนี้ก็เกี่ยวกับการ พระราชเพลิงศพอะไรต่างสักอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้บริเวณด้านข้างๆพระธาตุโพนสวรรค์ก็ มีเรือสุวรรณหงส์รอบ พระธาตุครับเป็นความสวยงามโดดเด่นช่วงนี้ก็ฟ้าเปิดครับบรรยากาศ ช่วงนี้ เป็นบรรยากาศที่ดีมากครับตอนที่เดินทางมาฝนตกและรินอย่างแรงครับตอนนี้มาถึงบริเวณพระธาตุก็มี ฟ้าเปิด ให้เราได้ไหว้พระธาตุได้อย่างเต็มกำลัง ครับขอพรจากปู่ครูบาอาจารย์ ระลึกถึงพอมาถึงพระธาตุใดๆที่ว่า พอมีโอกาสได้ก็ให้ ฟ้าจงเปิดให้พวกเราได้ กราบไหว้สักการะบูชาพระธาตุได้อย่างสมบูรณ์ ไม่เปียกน้ำเพราะว่ามีเด็กมีอะไรมาด้วยมีคนแก่คนเฒ่าหลายคน คนที่มาไหว้ก็ มีความศรัทธาแล้วพระธาตุโพนสวรรค์เนี่ยมีความแปลกใหม่ มีนกหัสดีลิง2องค์อยู่ข้างหน้าทางขึ้นพระธาตุ หาดูได้ยากครับนกหัสดีลิงนะครับขอพร ความ สิ่งต่างๆจงสำเร็จ ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวการสิ่งใดให้เจริญรุ่งเรืองธุรกิจการงาน มีโชคลาภ ขอพรจากนกหัสดีลิงด้วยครับ สุขภาพให้ แข็งแรง ไปไหนมาไหนสร้างบุญสร้างกุศลได้ต่อเป็นสะพานบุญครับ นกหัสดีลิงจงให้โชคครับสาธุสาธุสาธุนี่ครับขอพร ว่าไม่ค่อยได้เห็นครับ สัตว์ หิมพานต์อย่างนี้น้อยนักที่คนจะได้พบได้เจอครับตอนนี้ก่อนจะเดินก็มาเคาะท้องขอพร สามตุ้มตุ้มหนึ่งตุ้มสองตุ้มสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็เดินสามรอบเหมือนกัน พุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตอนแต่ละรอบก็ เดินไปก็ผู้ใดได้ชมโทรภาพนี้ก็ อธิษฐานพร้อมๆกัน เพราะว่า บุคคลบางคนก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มารอบแรกก็พระพุทธ บางทีก็แก่เฒ่าแล้วไม่ค่อยได้เห็นก็หลายๆคนครับผมมีโอกาสเป็นสะพานบุญ ก็ได้มา ทำโทรภาพหรือว่าทำวิดีโอไว้ บันทึกในการเดินทาง ไปพระธาตุต่างๆในนครพนมก็ บันทึกไว้ให้ บุคคลที่ไม่ค่อยได้มาก็ได้ดูได้ชมแล้วก็กราบไหว้และลึกไปตามด้วยครับตอนนี้ก็มี ผึ้งก็มองเห็นผึ้งเป็นจุดสมรวม แสดงว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์หรือว่า ดีมากเลยครับจะมีผึ้งมาเกาะอยู่ในพระธาตุ เป็นความดี ก็เรียกว่า สงบสุขนะครับรอบแรกก็อยู่ชั้นข้างล่างนี่ครับรอบแรก เพราะว่า มีอยู่2ชั้นครับชั้น1ชั้น2แล้วก็เข้าไปในพระธาตุครับ รอบแรกก็ระลึกถึงสิ่งความดีที่เราได้สร้างมาสิ่งไม่ดีก็ได้ทิ้งลงน้ำไป อันนี้เข้ารอบที่2ก็ พระธรรมครับทำในสิ่งดีๆ ทำงานทำการเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจการงาน ธรรมทานต่างๆนะครับรอบ2ในขึ้นชั้น2นะครับมีความแปลกใหม่และความสวยงามของพระธาตุโพนสวรรค์ คนใดมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมชมมากราบไหว้ขอพรได้ครับพระธาตุโพนสวรรค์อยู่ที่ นครพนมครับมีความสวยงามมี สุวรรณหงส์ รอบพระธาตุครับ ความแปลกใหม่ ทำไว้ให้ พวกเราระลึกถึงคุณงามความดีครับนี่เข้ารอบที่3นะครับรอบที่3ก็ประสงค์ ก็ ประสงค์ในสิ่งดีๆประสงค์ เป็น ในเรื่องราวที่มีประโยชน์อะไรต่างๆนะครับเข้าไปไหว้พระพุทธธรรมพระสงฆ์ข้างในพระธาตุ นะครับ ก็ขอพร ทำความดีแต่ละรอบแต่ละรอบแต่ละรอบก็ขอพรท่านได้ครับเข้ามาขอพร ในพระธาตุ เราสร้างแต่เรื่องดีๆไว้ครับ มีความดีครับ ดี มีความดีมงคลโชคดีครับมีแต่ สองมีแต่ความร่ำรวยเงินทองไม่ขาดสายครับระลึกถึง สิ่งพวกนี้ครับ3มีสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์
วันที่ 28 พฤษภาคม 65 วันนี้มาวัดท่าอุเทนครับ เวลานี้ก็ บ่ายโมงกว่าฝนตก ครับ มา 3-4 วัดแล้วยังไม่ตกวันนี้ท่าอุเทนตกครับ นะครับบริเวณนี้ครับ เพราะว่าเป็น วัตถุ
ครับท่าอุเทนบรรยากาศ
บอกว่า ฝนจะตกก็ต้องตกครับ
กำลังดีครับแล้วก็ จะเข้าไปกราบไหว้ยากแล้วก็ระลึกถึงที่ปากทางก็ได้ครับ แต่ว่าก็ ต้องใช้ร่มเข้าไปก็ช่วงนี้ฝนก็รินครับมีพระธาตุนี้ที่ฝนริน
เข้าไปข้างในได้บ่
พระธาตุหลายๆพระธาตุก็มีบ้างแต่ก็เล็กน้อย บรรยากาศภายนอกครับ พระธาตุท่าอุเทน ท่าอุเทน มีโอกาสก็แวะมาเยี่ยม ชมมาเยี่ยมกราบไหว้ได้ครับ ท่าอุเทน พระธาตุท่าอุเทนที่จอดรถก็ริมแม่น้ำโขงครับ
แล้วก็จอดรถริมโขงครับ อากาศช่วงนี้
พระธาตุนี้ติดแม่น้ำโขงครับ
ฝน ช่วงบ่ายครับ
ความสวยงามครับถ้ายามเย็นยามค่ำก็ มองเห็นแม่น้ำโขงฝั่งโน้นครับ ถ้ามีความ มาไหว้พระธาตุท่าอุเทนนี้ จะได้รับอานิสงส์มีชีวิตความรุ่งเรืองเหมือนกับพระอาทิตย์
ถ่ายดาราได้
ยามเช้าครับ พระธาตุนี้ครับ เราทางทีมงานก็ได้เข้าไปไหว้ พระธาตุครับเป็นพระธาตุวันศุกร์ครับ คนใดที่เกิดวันศุกร์ก็มาไหว้พระธาตุท่าอุเทน จบการไหว้พระธาตุท่าอุเทนประมาณนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ